Mari-P Channel นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่เมพบุ๊กมาร์เก็ตหรือจะฟังกันแบบฟรีๆได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะ รักวุ่นวายของยัยซุปตาร์ตอนที่1วายุ พี่มูล เจ้าวายุไม่ไหวหรอก มันเพิ่งจะอายุ15เองนะ งานนี้มันใหญ่มาก มากเกินกว่าที่เด็กคนเดียวจะทำได้ งานนี้พลาดคือตายเลยนะ คนเป็นแม่อ้อนวอนสามีให้เปลี่ยนใจที่จะให้ลูกชายคนเล็ก รับช่วงต่อธุรกิจสีดำ นี่เธอไม่ไว้ใจพี่หรือไม่ไว้ใจลูก แล้วเธอจะให้ใครทำ ไอ้คีทำพังแน่ ยิ่งไอ้ดิน ยิ่งกับแขกได้ทุกวันแน่ๆเลย วายุเหมาะที่สุดแล้ว งานนี้มันไม่ใช่แค่คุมให้อยู่ แต่มันต้องตรึงที่บ่อน้ำร้อนเอาไว้ให้แน่นด้วย การถกเถียงกันของคนเป็นพ่อและแม่ มันไม่พ้นสายตาของเด็กหนุ่มวัย15 ปีที่กำลังอยู่ในวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ แววตาของเด็กหนุ่มนั้น เย็นราวกับไม่รู้สึกอะไร กับภาพที่เกิดอยู่ตรงหน้า เสียงหัวใจของแม่ทำไมมันถึงได้เศร้าแบบนี้นะ ขนาดเสียงหัวใจของพ่อยังโกหกเลย พ่อไม่ได้เชื่อสักนิดว่าผมจะทำได้ ไม่ยุติธรรมเลย ทำไมผมต้องได้ยินเสียงพวกนี้ด้วย นี่มันคำสาปชัดๆ เสียงความคิดของเด็กหนุ่ม ยังไม่ดังเท่าเสียงหัวใจของคนเป็นพ่อและแม่ที่เขาได้ยินณตอนนี้เลย ชั้นประถมศึกษาปีที่2เราไม่ได้เอาดินสอของเธอไปนะ เสียงหัวใจของเพื่อนร่วมชั้นดังไม่หยุด เพราะการโกหกที่ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น มันทำให้วายุได้ยินอย่างชัดเจน หนวกหู หนวกหูที่สุดเลย แต่ที่หนวกหูไม่ใช่เสียงของเพื่อนที่เอาดินสอของวายุไป แต่เป็นเสียงของหัวใจของคนที่โกหก จนวายุทนไม่ไหว เอามือปิดหูของตัวเองเอาไว้ พูดแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะวายุ เมื่อความยุติธรรมไม่เกิดขึ้น คำถามในใจของวายุก็เกิดขึ้นด้วย ว่าทำไมล่ะ เขาเป็นคนที่ถูกขโมยดินสอ แต่ทำไมเขาถึงถูกตำหนิล่ะ แล้วทำไมเพื่อนที่ขโมยดินสอของเขาไป กลับไม่โดนอะไรเลย มันช่างไม่ยุติธรรมซะเลย ปัจจุบัน ที่รักกลับเลยไหม ผมจะให้ลูกน้องไปส่ง วายุปลุกหญิงสาวที่นอนอยู่ข้างกาย ที่แม้แต่ชื่อของหญิงสาวเขาเองก็ยังจำไม่ได้ ที่รักที่รักที่รัก ชื่อที่วายุใช้เรียกผู้หญิงทุกคนเพราะเขาจำชื่อพวกเธอไม่ได้จริงๆยิ่งรู้จักกันตอนเมาแล้วยิ่งจำไม่ได้แต่แน่นอนหญิงสาวทุกคนรู้จักชื่อเสียงเรื่องผู้หญิงของเขาเป็นอย่างดีแต่ก็ยังอยากให้เขาหิ้วกลับมาที่รีสอร์ทอยู่ดี ผู้หญิงคนไหนที่ได้มาที่บ่อน้ำพุร้อนแล้วไม่มีใครอยากกลับทั้งนั้นเพราะเงินทองชื่อเสียงอำนาจที่เขามีมาทำให้เธออยากจะเป็นผู้หญิงของเขาทั้งนั้น ค่ะแต่ถ้าคุณอยากให้อยู่ต่อก็ได้นะ ยังไงดีนะ ช่วยทำให้ผมอยากให้คุณอยู่ต่อหน่อยสิ เมื่อหญิงสาวได้ยินดังนั้นก็งัดไม้เด็ดของตัวเองออกมาเพื่อมัดใจริมฝีปากบางของหญิงสาวเริ่มทำงานไล่เลียไปตามร่างกายของวายุตั้งแต่แผงอกกว้างไล่ลงมาจนถึงหน้าท้องไล่ลามลงมาจนถึงจุดอ่อนไหวที่ตอนนี้ตื่นขึ้นมาเคารพธงชาติแข็งปึงปังแม้จะไร้อารมณ์วายุหยิบผ้าขนหนูห่อตัวแล้วเดินออกจากห้องเชือดของเขาโดยสั่งลูกน้องว่าถ้าหญิงสาวในห้องอยากกลับเมื่อไหร่ไปส่งเธอด้วยแล้วอย่าลืมให้เงินเธอเป็นค่าเสียเวลาเมื่อสั่งเสียเสร็จตัวเองก็ออกไปตามหาผู้หญิงอีกคนถึงในบ้านโดยผ้าขนหนูผืนเดียวนั่นแหละ จี จี มันเอาอีกแล้วเนี่ยสงสัยว่าต้องไปหาหมอแล้วล่ะ มาทั้งแบบนี้เลยเหรออาบน้ำก่อนไหมสภาพดูไม่ได้เลยจีว่าวาต้องเลิกฟันสาวแบบไม่รักแบบนี้แล้วล่ะไม่งั้นนะต่อไปมันจะใช้การไม่ได้นะ จีหญิงสาวในอุปการะของปู่เคของเขาพอปู่ของเขาเสียที่นี่ก็ถูกส่งต่อให้พ่อของเขาและพ่อของเขาก็ส่งต่อที่นี่ให้เขาอีกทีจีเลยต้องอยู่ในการอุปการะของวายุแทน จีเป็นผู้หญิงที่วายุมักจะคุยด้วยทุกเรื่องทุกเรื่องจริงๆไม่เว้นแม้แต่เรื่องบนเตียงความรักงั้นเหรอจีตลกนะผู้หญิงเป็นเพศที่โคตรจะโกหกเก่ง ก็จะมีแต่จีนั่นแหละที่ไม่โกหกว่า เพราะจีสัญญาแล้วว่าจะไม่โกหกต่างหากเล่า มันอาจจะมีปัญหาที่ร่างกายมันเสร็จนะไม่ใช่ไม่เสร็จแต่มันสั่งไม่ได้ดั่งใจเหมือนเดิมอ่ะ เฮ้ยรอบเมื่อกี้เป็นชั่วโมงเลยนะ ควรจะไปหาหมอนั่นแหละ ว่าไม่มีใครเข้าไปหาหมอเพราะมันเสร็จช้าหรอกนะว่าเนี่ยเป็นเอามากแล้วนะไปเลยปะอาบน้ำปะ ทำไมหัวใจต้องเต้นแรงอะเขินเหรอสาว virgin ก็แบบเนี้ยนะพูดเรื่องใต้สะดือมักจะเขิน virgin ก็ดีกว่าเจอผู้ชายแบบวานะ <laughs> แบบเนี้ยแซ่บสุดๆไม่ต้องแขวะเลยในโลกนี้จีจะเป็นผู้หญิงคนเดียวที่วาจะไม่แตะเลยล่ะ ใช่เพราะวายุรู้ว่าเสียงของหัวใจเธอคืออะไรแล้วมันดังจังหวะนี้มานานแล้ว แต่เขาก็ไม่เคยคิดอะไรเกินกว่าคำว่าน้องสาวเลย แต่ก็ไม่อาจจะให้เธอจากเข้าไปได้เหมือนกัน เธอเป็นเหมือนคนคนเดียวที่จะไม่โกหกในชีวิตของเขา ม้าหวงก้างคำนี้คงจะเหมาะที่สุด เพราะเขารู้ตัวดีว่าให้ความหวังเธอไม่ได้ แต่ก็ยังอยากมีเธอเอาไว้คุยในทุกเรื่อง เขายอมอาบน้ำตามที่จีสั่งพร้อมกับเปลี่ยนชุดที่จีเตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อย ขอบคุณครับ ไปละ อย่าเดินไปหลังรีสอร์ทนะ รู้ไหม เฮ้ยสั่งมาตั้งแต่เด็กยันโตแล้วไม่เบื่อหรือไงอะโปรดติดตามตอนต่อไป ทุกคนขาทุกคนขาไทม์ไลน์เรื่องนี้จะหลังจากบทรักอัคคีประมาณ3 ปีนะคะอ้อแล้วก็ วายุนั้นเรื่องของพี่วานนั้นมี NC 1-5 ติดต่อกันยาวเหยียด ถ้ายังไงก็ ฝากติดตามใน audiobook ด้วยนะคะ ส่วนใครที่รอ audiobook ของพี่หมอก ตอนนี้แพ็คนั้นกำลังส่งตรวจสอบอยู่นะ ถ้าผ่านแล้วยังไงแพ็คจะอัปเดตให้ใน LINE @Official ของทางช่องนะคะ ยังไงก็ คุณผู้ฟังคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ